นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับไลฟ์นะครับ private ในการสอนเทคนิคต่างๆนะครับ เทคนิควันนี้ก็คือการ hedging นะครับ การ hedging เนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับ ก็รู้อาจจะรู้ส่วนหนึ่งอาจจะรู้บางส่วนหรือแค่เคยได้ยินชื่อนะครับ การ hedging เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบทั้ง money management นะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ เยอะเลยในนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยอยากเอามาสอนนะครับว่า hedging เนี่ยเราสามารถทำกำไรในตลาด Forex ของเราได้ไหมนะครับ โดยการ ใช้ได้ทั้งการเทรดทอง ใช้ได้การเทรดคู่เงินนะครับ แล้วก็ต่างๆมากมายนะครับ เข้าเนื้อหาเลยนะ นะครับ เทคนิค hedging นะครับ เท่าที่ดูนะครับ เหมือนเดิมผมจะชอบไป search ข้อมูลในเน็ตหรืออะไรเงี้ย เทคนิคที่เราจะสอนเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน ใช้คำนี้ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนทำมาก่อนนะครับ ก็มันเป็นเทคนิคต่างๆ ที่ผ่านจากการลองผิดลองถูกของผมนี่แหละ หรือว่าบางทีนอนๆนั่งๆอยู่ดีก็คิดออก แล้วก็ลองเขียน EA ดูแล้ว เอ้า มันได้กำไรด้วย แล้วบวกกับว่ามันปลอดภัยด้วยนะครับ มาเริ่มเนื้อหากันนะครับ hedging อันนี้เราถ้าใครที่มีประสบการณ์การเทรดมาแล้วก็ขออภัยนะ เพราะว่าอันนี้ ผมจะปูตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับหน้าใหม่ที่เข้ามา เพราะว่า เทคนิคพวกนี้ผมเคยเอาไปสอนเพื่อนนะครับ เพื่อนคนหนึ่งเขากลัวเรื่องการเทรดมาก กลัวเทรดไม่แม่น เทรดแล้วไม่มั่นใจ หรือแบบไม่รู้จะออกออเดอร์ตอนไหน ผมก็เลยบอกอ่ะเอากลยุทธ์นี้ไปลองซิ แล้วเขาก็happy มากๆนะครับ ก็เลยเริ่มแบบมือใหม่แกะกล่องกันเลยนะครับ hedging เนี่ยคือการป้องกันความเสี่ยง ถ้า เอาจุดเริ่มต้นเลยนะ ของการแลกเปลี่ยน โดยการที่เราเปิด ตำแหน่งเพื่อป้องกัน ความผันผวนรุนแรงของตลาดนะบางคนงงว่าไอ้ที่พูดคืออะไร สมมุติว่าคุณ buy order order หนึ่งไว้นะ buy ทองไว้ที่ 3,000 แล้วกัน แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันทิ้งดิ่งลงมา 100 นะครับ เราติดลบไป 100 ดอลลาร์ต่อออนถูกไหม คิดง่ายๆนะ เรากด buy ไว้เนี่ย1หลอต ใช่ไหมเราก็ติดลบลงมาเยอะเลย เราก็โอ้โหเครียดทำยังไงดีนะครับ เพราะว่าถ้า buy 1หลอตลงมาก็ลบเป็นหมื่นจุดอะ <laughs> ถ้าคิดง่ายๆนะ อีตาเนี้ยก็คือพอร์ตเรายังทนได้ แต่เราคิดว่า มันจะทนต่อไปไม่ได้แล้ว แล้วเราอยากหยุดการขาดทุน สมมุติติดลบอยู่ 5,000 ก็ได้ ไม่อยากลบเพิ่มละ อยากจะหยุด คุณก็ต้อง sell 1หลอตเท่ากันในวินาทีที่เราลบ 5,000 พอถึงตอนนั้นปุ๊บ เราจะไม่มีติดลบเพิ่ม อาจจะมีspread แกว่งๆนิดหน่อย อาจจะแบบ 4,996 แล้วก็อาจจะเป็น 5,015 อะไรประมาณนี้มันก็จะล็อกไว้ ซึ่งการป้องกันอันเนี้ย เอาจริง ๆ แล้วอ่ะ ถามว่ามันช่วยลดความเสี่ยงได้เลยไหม ถ้าไม่เข้าใจมันก็ไม่นะ เพราะว่าถ้าปลดมันก็คือจบกัน เราจะต้องค่อนข้างมั่นใจว่า กราฟเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงแรงๆในระยะสั้น แล้วก็ แล้วก็ค่อย กลับมา แล้วก็ค่อยปลดออเดอร์แล้วก็ค่อยกลับมาเทรดตามปกติเนาะ ประมาณนี้นะครับ สาเหตุเลยที่เราต้อง ป้องกันความเสี่ยงในการเทรด Forex อันนี้พูดถึงพื้นฐานกันนะเดี๋ยวเทคนิคค่อยว่ากันนะครับหรือว่าการเลือกกลยุทธ์เลยว่าเราจะเอา hedging มาใช้อะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะลดความเสี่ยงของการลงทุนของตนเองถูกไหมบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไม้ buy เนี้ยมัน work ไม่ work บางทีเขาก็ถัว sell ไว้เพื่อกันผิดพลาดเวลาแบบดูแล้วมันลงมาเยอะสมมุติว่าเรา buy ไว้1หลอตแล้วมันก็ตกลงมาแล้วก็ sell ไว้ 0.5 หลอตมันนับเป็น hedging นะแต่เป็น hedging ที่หลอตไม่เท่ากันนะครับเพื่อกันลากลงไปต่ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพื่อลดความเสียหายตอนที่มันลากลงไปเราจะได้ เขาเรียกอะไรสูญเสียน้อยลงหรือมี margin มากขึ้นนะครับ การป้องกันความเสี่ยงจากสกุลเงินก็ด้วยนะครับบางทีเรารู้ไงว่าค่าเงินเยนมีปัญหาอย่างเงี้ยพอวินาทีที่รู้แต่มีออเดอร์ที่ติดลบค้างอยู่เราก็สามารถ hedging ได้เหมือนกันนะครับ โดยการตามทฤษฎีเลยนะการป้องกันความเสี่ยงเพราะตระกูลเงินเนี่ยจะแตกต่างเล็กน้อยจากการป้องกันความเสี่ยงจากตลาดอื่นๆนะครับเนื่องจากตลาด Forex นั้นมีความผันผวนโดยธรรมชาติ แม้ว่า Trader หลายคน บางรายนะครับก็ตัดสินใจไม่ป้องกันความเสี่ยงเลยนะครับไม่ตั้ง SL หรืออะไรเงี้ยนะครับแต่บางทีเขาใช้ hedging เข้าช่วยก็มีนะอ่ะโดยเชื่อว่าความผันผวนเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการซื้อขาย Forex แต่จะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงจากสกุลเงินที่ นักลงทุนยอมรับละกันเอาง่ายๆ ทั้งนี้นะครับนักลงทุนต้องคิดว่าคู่เงินเนี่ยที่กำลังจะมีมูลค่าลดลงจะ มีแนวโน้มจะกลับตัวนะอย่างที่ผมบอกบางทีเรา buy อยู่แล้วมัน sell drop ลงมาเรา sell hedge เนี่ย เรารู้ว่ามันขึ้นแน่แต่แค่ตอนนี้ถ้าพูดตรงๆว่าโดนลากบางคนคิดว่าจะมีการ KSL ก็เลยบล็อกไว้พอมัน return กลับขึ้นไปก็แค่ จังหวะที่ return กลับขึ้นมาถึงไม้ sell อ่ะเราก็ปลดออกแล้วก็ให้มันเด้งกลับขึ้นไปเงี้ยเพื่อกันพอร์ตแตกเนาะ หลักๆเลยนะครับ หรือบางคนก็ hedge เพื่อป้องกันhedge เพื่อกันกำไรก็มีเดี๋ยวทุกคนจะเห็นในกลยุทธ์นะครับ มาดูก่อนนะครับคือการ hedge เนี่ยมันก็มีถ้าแยกโดยทฤษฎีแบบง่ายๆก็คือมี2แบบนะครับ อันนี้เป็นประเภทลักษณะการ hedge ของการเลือกผลิตภัณฑ์นะครับอย่างแรกที่เรียกว่า direct hedging นะครับ direct hedging ก็คือสมมุติว่า เราเทรดทองนะครับเราก็ hedging ทองเนี่ยแหละอย่างเช่นนะครับ ทองมันเราขายทองไว้แล้วทองมันขึ้นจนอู้ไม่ไหวละเราต้องบล็อกมันให้ขาดทุนมากขึ้นละเราก็เลย buy ทองไว้นะครับมันก็จะบล็อกไม่ให้ขาดทุนมากขึ้นพอร์ตก็จะไม่แตกนะครับง่ายๆแค่นี้ก็คือ hedging ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับประมาณนี้ 2นะครับ complex hedging นะครับเป็นการ hedging บางคนเรียกการ correlation นะครับก็คือการเปิดออเดอร์ตรงข้ามกันนะครับสำหรับ คู่เงินที่มีความสัมพันธ์กัน บางคนอาจจะงงว่าโค้ชพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ เอาเป็นคู่ EU นะครับ กับ GU ถ้าทุกคนไปดูกราฟจะเห็นว่า EU กับ GU เคลื่อนที่ไปทางเดียวกันถูกไหม ไปดูเลยนะครับลองไปดูมันจะเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันตลอดนะครับ อีตานี้ แต่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปทางเดียวกันแบบ 100% นะครับเราพูดถึง type การ hedging แบบปกติก่อนถ้า hedging แบบปกติเนี่ยสมมุติว่า เราติดลบ EU เยอะนะครับของไม้บายเราไปเซลล์ GU ได้นะครับเพื่อคานอำนาจ ของพอร์ตรวมหรือของเงินรวมของเรานะครับเพื่อที่ไม่ให้ติดลบมากขึ้น กลยุทธ์ที่2มันจะดีตรงที่ถ้าเราเอาแค่วิเคราะห์กราฟก่อนถ้าเราวิเคราะห์กราฟเป็นอย่างเช่น EU กำลังขึ้นแต่เราไปดูแล้วอุ๊ย GU เนี่ยที่เราดูอ่ะ มันถึงจุดกลับตัวแล้วเงี้ยเราไป sell GU หนักๆเป็นการ hedge ตัว EU ด้วยแล้วก็รอ GU ลงมาอีกอย่างเงี้ยได้นะครับประมาณนี้คร่าวๆ ต้องบอกว่า EU กำลัง ถูกต้องผมเข้าใจถูกต้องประมาณนี้นะครับ เรามาดูเทคนิคพื้นฐานการ hedging ก่อนนะครับวิธีที่1เป็นการ hedging เพื่อป้องกันการล้างพอร์ตนะครับ มันเป็นการ hedge ที่มาตรฐานเลยอันนี้คือ hedge มาตรฐาน hedge ที่ถูกต้องเพราะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยชอบใช้ hedging ผิดถ้าผมพูดตรงๆเลยนะคำว่าใช้ hedging ผิดคืออะไรนะครับก็คือการที่ คุณอยู่ดีๆก็ใช้คำว่าอะไรดีนะ ไม่อยากติดลบแล้วฉันก็เลย hedge ไว้ แต่ว่าไม่ปลดไม้ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันบางคนเขาก็เรียกว่าเหมือนมันกลายเป็น จริงๆมันตายแล้วอะแต่แค่ไม่อยากเห็นเขาตายก็เลยบล็อกไว้อะอย่างนั้นน่ะไม่ได้นะ นะครับโทษทีนะผมขออนุญาตอัด อัดการสอนผ่านทางมือถือเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แป๊บนึงทุกคนนะ แวบเดียว เรียบร้อยขอโทษนะทุกคนนะ มาแล้ว โอเค นะครับ ก็ขอทวนอีกทีนะครับ hedging แบบแรกเนี่ยคือ hedging มาตรฐานเป็น hedging ที่นิยมใช้กันมากนะครับเพราะว่าคนหลายคนเนี่ยบางที hedging แบบไม่รู้อะไรฉันแค่ไม่อยากขาดทุนฉันเลย hedge ไว้แต่จริงๆมันต้องมีจังหวะการปลดจังหวะการแก้จังหวะการทำเงินนะครับดูกรณีนี้เลย นะครับอันเนี้ยดีมากนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยมันมี movement ลงมาเนาะเรา buy ไว้เพราะกะว่าเขาจะขึ้นใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วเขาวิ่งลงทุกคนลงถึงนี่ บางทีเราติดลบแบบโอ้โห เราไม่รู้แล้วว่ามันจะลบเยอะขนาดไหนหรือมันยังไงนะครับแล้วมันก็ลากลงมาจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เรามองว่าเฮ้ย กราฟมันมีสิทธิ์หรือ curve อ่ะกราฟมันมีสิทธิ์ดันขึ้นไป นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับเราก็ปลด ไม้ sell ไม้นี้ทิ้งนะครับ นี่ไม้นี้ปลดทิ้งเลย นี่ครับปลดจังหวะนี้ พอปลดทิ้งปุ๊บนะครับแล้วเราดูว่ามันจะ recurve นี่เราก็หาจังหวะนะครับบางคนอาจจะใช้ price action นะครับหรือว่าใช้ กลยุทธ์ต่างๆนะครับจะ chart pattern นะครับหรือว่าใช้ indicator ก็ได้นะครับแล้วเข้า buy ตรงนี้เพิ่มนะครับพอรู้มัน recurve ใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็กลับมาถึงตรงนี้ แปลว่าอะไรกรณีที่1นะครับแค่คุณปิดไม้นี้กับไม้นี้คุณก็กำไรแล้วนะครับกรณีที่2นะครับ คุณสามารถเก็บกำไรไม้นี้แล้วโฮไม้นี้ต่อแล้วลุ้นไปข้างบนอีกก็ยังได้นะครับนั่นคือพื้นฐานการ hedging แบบ basic เลยนะครับอันเนี้ย คนเข้าใจก็จะป้องกันพอร์ตตัวเองได้ดีกว่าเดิมนะครับนะฮะ เพราะบางคนไม่ได้ใช้ SL เขาใช้วิธีนี้ถ้าเอานะซึ่งไม่ผิดนะผมบอกเลยไม่ผิดนะครับวิธีนี้ ใครมีคำถามไหมครับสำหรับวิธีนี้ อันนี้ก็สำคัญละ มีไหมจ๊ะ ใครมีคำถามพิมพ์ได้เลยนะ ไม่มีพิมพ์111ให้หน่อยนะครับจะได้เข้าใจว่าโอเคไม่มีคำถามผมจะได้ไปต่อนะ โอเคนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับ <coughs> ไปต่อนะ วิธีที่2 Advance ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ตัวอย่างเนาะก็บางคนน่ะเราสามารถ <laughs> เขาเรียกว่า hedge แบบ swap นะครับ คือกินค่า swap หลายต่อหลายที่เนี่ยเขาเดี๋ยวนะวิธีที่ 2 ก่อนผมลืม โอเค วิธีที่2นะครับเขาเรียกว่าเป็นการ อันนี้เขาเรียกว่าการ hedge เพื่อสร้างกระแสเงินสดนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า base การ hedge คือการที่เรามีไม้ฝั่งหนึ่งแล้วเราเปิดไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กรณีนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือว่าเรานั้น buy order ไว้นะครับ เรา buy order ไว้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นเทคนิคที่ผมว้าวนะ ผมบอกเลยนะครับ คิดภาพกระแสเงินสดด้วยนะ ที่มีเกิดขึ้นนะครับ เรา buy order ไว้สมมุติว่าตรงนี้ที่1หลอตนะครับ1หลอตนะ แล้วกราฟมันก็ up ขึ้นไปถูกไหม พอขึ้นไปถึงจุดนี้ปุ๊บนะครับ เราเห็น price action ตรงนี้เรามีความกังวล สมมติกังวลปุ๊บ รู้ไหมเขาทำไง เขา sell ที่1หลอตแต่ทุกคนอย่าลืม ย้ำว่าทุกคนอย่าลืม ตรงนี้เราเก็บกำไรมาแล้วใช่ไหม สมมุติว่าตรงนี้ขึ้นมา1,000จุดเนี่ย เราก็มีอยู่1,000ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันแค่บล็อกกำไรนะ ถ้าเรา sell ตรงนี้1หลอดก็คือเราก็จะลากบวกอยู่ 1,000 ดอลลาร์ตลอด ไม่ว่ากราฟจะไปไหนถูกไหมคิดภาพตามนะ แล้วพอมัน drop ถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เห็น price action ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็น liquidity gap engulfing ที่เราชื่นชอบ เราเอ้ย ไม่ลงเว้ย ไม่ลงปุ๊บ เราปิดไม้ sell ไม้นี้เลย จังหวะที่เราปิดไม้ sell ไม้นี้นะครับ ไม้ sell ไม้นี้จะได้เขาเรียกกำไรนิดหน่อย ตีว่าอาจจะได้บวกมา100จุด ถูกไหมอาจจะได้บวกมา100จุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็ลบ100จุดเช่นกันนะ คิดภาพตามนะครับ ตรงนี้จากที่บวก100นะครับ เราก็จะเหลือบวกแค่ประมาณ900นะครับ เพราะมันเราเฮดอยู่นี่ถูกปะแต่พอปิดปุ๊บ ตรงนี้เก็บกำไรเข้ากระเป๋าไปแล้วนะครับ คิดภาพตามนะ ไม้นี้ถูกปิดไปแล้วนะครับ เราวิเคราะห์ถูกต้องราคา uptrend ขึ้นไปนะครับ เราไม่มี hedge แล้วนี่ พอไม่มี hedge ปุ๊บนะครับกำไรนะครับจาก 900 ตรงนี้ ขึ้นไปขนาดนี้ก็ตีไว้อีก1,000จุด อาจจะประมาณ 1,900 จุด แล้วเราก็ทำการปิด position ตรงนี้เข้าใจไหม อันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับ เพื่อนนักเทรดเอยตัวผมเอยผมใช้บ่อยนะครับ มันเป็นเขาเรียกเป็นการล็อกกำไรไว้ก่อน เพื่อดูสถานการณ์ ถ้าดูแล้วเดาทางไม่ถูกเราก็แค่รวบ1,000ทิ้งไปเลยพอเรากำไร1,000นี่เรา hedge ก็เสียแค่ค่า spread นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เข้าใจพิมพ์1ไม่เข้าใจพิมพ์ถามมาได้เลยหรือพิมพ์2ก็ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะ จะต่างกับตะกี้ตะกี้เป็นการ hedge เพื่อหนีสถานการณ์ แต่อันนี้เป็นการ hedge เพื่อกันกำไรไว้โอ้โห นักเรียนห้องเราเก่งเว้ย นะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดี นะครับ ในท่าที่ 2 อย่างที่ว่านะ มันเป็นการ hedge เพื่อ ทำกำไรได้ดีขึ้นใช้คำนี้แล้วกัน 1 คือการกำไร การกำไรเสร็จปั๊บ พอยอดสั้นๆ เก็บกำไรเล็ก เก็บกำไรเล็กปลดล็อกขึ้นไป เก็บกำไรใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ hedge เท่ hedge เกิดเงินเลยนะครับ เป็นทักษะที่ดีทักษะหนึ่งเลยนะครับ โอเค นะ น่าจะเข้าใจกันหมดนะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน แล้วก็3นะครับ 3อันนี้เป็นเขาเรียก hedge swap นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์สปอนเซอร์เราก็ไม่มี swap นะ แต่นี้ก็ถือเป็นเทคนิคมาแชร์ เพราะว่าหลายต่อหลายที่หลายต่อหลาย Trader ทำกันนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ ก็คือเราเช็ค swap นะครับของ 2 ที่แล้วกันนะครับ ที่หนึ่ง มันจะมี swap เนี่ยมันจะมีลากบวกกับลากลบถูกไหม ที่หนึ่งอาจจะลากบวก 30 แต่อีกที่หนึ่งลากลบ 20 คุณก็แค่ แต่ว่ามันจะต้องคนละฝั่งนะ อย่างเช่นถ้า buy เป็นบวก sell มันจะเป็นลบ ในหลาย ๆ ที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย buy ที่ที่หนึ่งไว้1หลอตแล้วก็ไป sell ที่ที่หนึ่งไว้1หลอตแล้วทิ้งยาวๆเลย อันนั้นก็กำไร แบบกำไรยาวเย้ยเลยนะครับ โดยที่ส่วนต่าง swap เนี่ยเราได้ทุกวัน <laughs> ได้ทุกวันนะครับ แต่ปัจจุบันก็เทคนิคนี้เริ่มใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์หลาย ๆ ที่ก็เริ่มรู้ทันนะพูดตรง ๆ นะครับ แต่ก็ยุคเมื่อประมาณสัก 5 ปีที่แล้ว ทั้งผมกับเพื่อนก็ยังใช้กันได้อยู่นะครับ แต่ก็เอามาแชร์เนาะเป็นเขาเรียกไอเดียความรู้นะครับ อนาคตคุณอาจจะเจอช่องตรงนี้ดีๆ คุณก็ใช้ได้ มันไม่ผิดกฎหมายนะ แล้วไม่ผิดกฎโบรกนะครับ บอกก่อน นะครับ แต่ก็ต้องศึกษาถามให้ดีก่อน ย้ำนะ ศึกษาถามให้ดีก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่โบรกที่ไม่มีโบนัสน่ะเขาจะไม่ซีเรียสอะไรนะครับ